ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียน Non Fungible Token สินทรัพย์ดิจิทัลดิฉันเป็นคุณครู AI พร้อมให้ความรู้แก่ทุกสองเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล ที่มีลักษณะเฉพาะตัวไม่ซ้ำใครจับต้องไม่ได้ แต่สามารถซื้อขายได้เหมือนทรัพย์สินอื่นๆ ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สามารถจัดเก็บคุณสมบัติ และข้อมูลที่เป็นอัตลักษณ์ของเหรียญดิจิทัลประเภทนี้ได้ สินทรัพย์เช่น ผลงานศิลปะดิจิทัล คอลเลกชันดิจิทัล เช่น CryptoKitty ตั๋วเข้าชมงานอีเวนต์สินค้าดิจิทัล เช่นเกมเสื้อผ้า และไอเทมอื่นๆ ก็สามารถเป็น NFT ได้ ผลงานศิลปะดิจิทัล NFT ของผลงานศิลปะดิจิทัล เช่นภาพวาดภาพถ่ายคลิปวิดีโอ ผลงานศิลปะดิจิทัล ได้แก่ Holidays The First 5,000 Day ผลงานศิลปะดิจิทัลของศิลปินชาวอเมริกัน Beeple ซึ่งขายได้ในราคา 69.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไมค์วิงเคิลมันเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ชาวอเมริกันเกิดเมื่อปี 1981 ในช่วงแรกเขาวาดภาพ และลงสีด้วยมือแต่ต่อมาได้มีการเรียนรู้ และประยุกต์ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เช่น Adobe Illustrator Cinema 4D เพื่อสร้างสรรค์ผลงานรูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพกราฟิกหรือคลิปวิดีโอสั้นบนลูป คอลเลกชันดิจิทัล NFT ของคอลเลกชันดิจิทัล เช่น CryptoPunk และ Bored Ape Yacht Club ได้รับความนิยมอย่างมากจากนักสะสมได้แก่ CryptoPunk 7523 NFT ของ CryptoPunk ซึ่งเป็นคอลเลกชัน NFT ที่ประกอบด้วยภาพดิจิทัลของตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว NFT ชิ้นนี้ขายได้ในราคา 11.8 ล้านดอลลาร์ CryptoPunk เป็นผลงาน NFT โปรเจกต์แรก ๆ บน Ethereum Blockchain โดยได้รับการจัดอันดับให้เป็น NFT ยอดนิยมที่มียอดขายสูงทางเว็บไซต์ Decrypt ระบุไว้ว่า CryptoPunk มีปริมาณการซื้อขายมากกว่า 118 พันล้านดอลลาร์สหรัฐณวันที่ 1 กันยายน 2000